โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ทำไมเราขึ้นยาก
ไป ไปลูก ไป ไปโอ้ย
จิ้ม
อืม
ลวกปาก
นี่เต้าหู้เลยนะ ได้ไหมเนาะครูมันจะรอด โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โคตรอืดเลยครับตอนนี้เวฟเราเกียร์สุดๆแล้วเนี่ยมาเหมาเวฟครับ โอ้ยังไงก็ต้องไปถึงให้ได้ฮะแต่ขออย่าให้รถเป็นไรนะตอนนี้โคตรน่าห่วงเลยดูดิทางโคตรชัน โอ้ยจัง โอ้ โอ้ สู้ๆเบคสู้ๆ
ไหวหรือเปล่า
โอ้ย
ที่เดิมเลย
เป็นไง สนุกไหม ฮะ
อะไรนะ
เอาฮะตอนนี้เรากำลังพักอยู่นะมาเมื่อกี้ก็โอ้เหนื่อยพอสมควรนะ นี่ฮะเป็นไงบ้างครั้งแรกวาวเบ้ครับ
พูดไม่ออก จะยกล้ออย่างเดียวเลยเนี่ย สับยก
เฮ้ยสนุกไหม
หนุกอยู่หนุกหนุกก็เสียวๆอยู่
แต่ก็อยากเปลี่ยนรถใหม่ใช่ปะ
เออ
รู้สึกไงว่าเราขับ Super Cub แล้วเรารู้สึกดีไหม
พูดอะไรเยอะไม่ได้เขาไม่ใช่สปอนเซอร์
ชอบไหมบรรยากาศ
บรรยากาศก็ดีเลย
ปีหน้าพาสาวมาแล้ว
เอาตัวเองให้รอดก่อน
เดี๋ยวซิวบุญนะฮะมารอบสองเป็นไงเด้อที่เก่าด้วยเวลาเดิมจำได้ไหมตรงนี้แบบจอดรถตรงนี้แหละแล้วอุ้มนอนตรงนี้เลย เดี๋ยว
ดูที่เบี้ยงเบียดบิดเอาบิดเอาอ่ะ
เอาเลย
แล้วกลับมาดูที่เบี้ยก็อย่างเงี้ย คือแบบเชี่ยเอ้ย
ดู automatic แบบขึ้นแบบสบายเวลาซ้อนสามอยู่วะโอ้ เห็นไหมซ้อนสามเลย
แล้วกลับมาดูที่กู ไม่ได้ไม่ได้
นี่ดูสองจังหวะดูสองจังหวะ เห็นไหม
แม่งชิวอ่ะชิวเกิน
ชิวไหมดูดิ สวัสดีครับ เฮ้ยทุกคนเป็นพิษหมด เห็นไหมเห็นไหม โอ้ผู้หญิงนั่นแหละผู้หญิงนั่นแหละเราก็ถือว่าก้าวผ่านความอะไรนะที่รักก้าวผ่านความอะไรนะ
ครอบครัว
ความกลัว
มันจะอีกรอบนึงมันจะมีอีกรอบ เยอะเลยไม่ใช่มีแค่นี้
เฮ้ยมันครึ่งทางยังวะเธอ
ยัง
ยัง
ยังไม่ครึ่งทางเนาะดูครับเห็นไหมฮะยอดดูหน่อยฮะตรงนี้ฮะ
ไฟหมอกเลย เห็นหลังคานู่น
เบคบอกแล้วเบครู้สึกไง
เออ
กี่โลแล้วอีกกี่โลที่จะ
ไม่ถึงครึ่งไหม
15 โล
ถึงไหม 15 โลอ่ะ
ไม่เป็นยินไว้ขอนั่งก่อน
นั่งก่อนไม่มีใครว่าลงจากรถก่อนขาตั้งคู่ก่อน
เออ
นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับโอ้โหนี่ครับ มาทับเบิกเราต้องพิชิตได้ครับรอบสอง โอ้โคตรชัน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  โอ้ที่รักเรา
ทำไมเราขึ้นยาก
ไป ไปลูก ไป ไปโอ้ยว้า หลานแม่งไม่รอกูเลยดูดิไป ขึ้นถึงสุดแล้ว โอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับโอ้ ได้ครับฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย ครับตอนนี้เราอยู่ถึงภูทับเบิกแล้วนะฮะโหนี่ฮะที่เขามาเช็คอินนะฮะ เรามาสองคันนี้ถึงสักทีนะครับ ถึงภูทับเบิกแล้วนะ เหนื่อยไหม
ง่าย
<laughs> อยากจะบอกว่าอะไรนะเธอ
ปวดฉี่ค่ะ
ถึงสักทีนะฮะสองคันนี้ครับโอ้โห เหนื่อยมากบอกเลย อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหาที่พักแล้วก็หาอะไรกินกันก่อนนะฮะในช่วงนี้นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงไหนน้อง
ยอดภูทับเบิกครับ
ยอดภูทับเบิกนะฮะตอนนี้เราได้ที่นอนแล้วกับน้องสองคนนี้ฮะชวนมานอนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนกันเนาะ
แต่กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ครับผม
กาฬสินธุ์เหมือนกันเนาะมากันสองคนเลยโอ้บ่าวสองคนเนาะอันนี้คือกลางฟรีเนาะใช่ไหมเก็บแต่ค่าส่วนกลางเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเดินเก็บหรือเปล่า
ไม่นะครับ
ไม่เนาะ
ครับ
มากี่รอบแล้วภูทับเบิก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
ใช่ครับ
อยากบอกเพื่อนทางบ้านว่าไงบ้างถ้าได้ดูช่องพี่
ผมก็อยากให้มาครับบรรยากาศมันดีมากเลยพี่ ปีหน้าว่าจะขี่มอไซค์มาครับ
ต้องลองว่าบรรยากาศดีมากนะฮะเดี๋ยวก็ขออนุญาตกางเต็นท์ก่อนเนาะขอบคุณมากเลยเดี๋ยววันนี้ได้ร่วมวงกัน
ใช่ครับ ครับ
ก็ขอบคุณน้องสองคนด้วยนะครับแล้วก็น้ำใจดีๆจากคนไทยต่างๆนะครับนี่ครับเสร็จไปที่เรียบร้อยครับโห DIY กันอยู่ตั้งนานนะครับนี่ครับผ้าห่มหมูป่าของเรานะฮะเราก็เตรียมอุปกรณ์มากาแฟอะไรต่างๆนะฮะ หมูป่าครับ เราจะได้รู้ว่าแบบคืนนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ผ้าห่มหมูป่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะฮะ
เอาปลั๊กไฟมาแต่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ว่าไม่น่าอุ่นว่ะมันน่าจะช่วยบรรเทาได้เฉย
ลองดู
ตัวเล็กเหรอวะ เฮ้ยได้อยู่อุ่นอยู่
อุ่นเหรอ
เออ
<laughs>
เฮ้ยอุ่นเฉยมาผืนคนเขาเหมือนผ้าห่มมันผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมอ่ะ อุ่นนะโอ้ตรงเนี้ยอุ่น
25 บาท
ผืนเล็กอะเนี่ยมันเล็กไม่ค่อยใหญ่อะไร
ใช่เราสั่งไซส์เล็กมาไง
อุ่นอยู่เอออุ่น
ลมไม่เข้าใช่ไหม เราจะมาดูว่าตัวนี้จะใช้กับภูทับเบิกได้ไหมครับลองดูนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับนี่เบสลองออกมานี่ยืนนี่หนาวเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์ดูเดี๋ยวปล่อยก่อน เนี่ย มายืนตรงนี้เลยเนี่ยอารมณ์มาแล้วเนี่ย
ได้ไหม เออเออได้
รู้สึกเย็นใช่ไหมอ่ะ
เออเย็น
ลองดูฮะ
อืม เอ้ยอุ่น
<laughs> ลองวิ่งนี่ลองวิ่งไปนู่นมานี่วิ่งวิ่งนี่เฉยเอานี้ก่อนวิ่งวิ่งไปมันจะหนาวแค่ไหน วิ่งไปเลย
ทำไมวะ
เออวิ่งไปลงสาธิตดู เย็นเลยวะ เย็นเอาใส่ตัวนี้แล้ววิ่งเลย
แต่ตอนนี้วิ่งเหรอ
เออ
นักขยับไปนู่น ได้อยู่มั้ง
ใส่วิ่งวิ่งไปนู่นไปกับเต็นท์เขาด้วยเออไป
เอ้ยอุ่น อุ่นอุ่น
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยวะ
วิ่งมาวิ่งมา
แม่งอุ่น
วิ่งมาวิ่งมา อุ่นไหม
อุ่นมากเลย
โอ้
โคตรดีว่ะ
25 บาทอ่ะ
25 บาท
25 บาท
แนะนำนะฮะกันได้นะสะดวกมากว่าซองมันเล็กนิดเดียวจริงๆโอ้
ตอนเก็บอ่ะ
ฮะ
ตอนเก็บอ่ะ
ตอนเก็บก็น่าจะพับแหละน่าจะสะดวกอยู่เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวจะเก็บดูอันนี้แบบ
เอาพับเคสดี
โง่เลย เนี่ยมันได้ประมาณผืนเท่านี้ถ้าขยำนะ ก็ถือว่ายังเล็กอยู่ดีเนาะ
ๆโอ้ก็ได้
ห้ามเอาไปลนไฟนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
ไม่เป็นบีอันใส่สายอย่างแมนเด้ออย่าหาทำนะครับ ถ้าแนะนำติดถ้ำก็ใช้ตัวนี้ครับ
มันเป็นสีทองไม่ใช่เหรอสีทอง
ไม่สีทองมันมีสีทองอยู่นะเอาสีนี้ โอ้สบายครับมาครับเดี๋ยวเรากินเนื้อย่างกันก่อนวันนี้ช่ำๆเลยนะฮะมีน้องมากินด้วยนะฮะ
ไม่ใช่น้องมากินด้วยเรามากินกับน้อง เรามากินกับน้องจ้ะ
โอ้ฮะ นี่ครับโอ้
ลองร้อนนะ
เป็นไง
เป็นไงครับ
ไม่รู้รสชาติแล้วลิ้นไปหมดแล้วลิ้นไปหมดแล้วนี่ฮะ
นี่ครับ
ลองนะฮะ
อร่อยครับอร่อย
กระทะนะครับมันหมูไม่ให้นะครับรอบหน้าอย่าให้มีอย่างนี้นะครับมา บอกเพลงก่อนเลยนะฮะ
เบาเบสคอสะพาน
เป็นไง
น่าจะมีน้ำจิ้มหลากร้านอ่ะ
ซิวมุนก่อนมา
จิ้ม
เป็นไง
นิ่มมาก คอมฟอร์ตร้อย หยอก
มาคอมฟอร์ตร้อยหยอกนะครับ อุ้ยเข็มทองเข็มทองลงมาแล้วจังหวะนี้
ลวกปาก
ซิวมุนล่อเส้นก่อนเลยนะฮะ จิ้มราดเลยนะฮะ
ใส่เยอะไม่ได้นะ
ทำไม
เผ็ดแสบปาก คำใหญ่ๆเบิ่ม
เบาๆเลยนะฮะช่วงนี้ ไม่ค่อยได้กินนะกลัวคอเลสเตอรอลนิดนึง มาครับ
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
เขาหมักไว้กี่ปีแล้ววะ
มันกลืนมันติดที่ลูกคอฉันอะ
โอ้โคตรได้จริงฮะนี่ฮะเส้นหน่อยนะฮะควันฉุยเลยฮะจิ้มนะฮะราดลงเลยนะ คักขนาดครับดูควันดูควันดูควัน มาครับ อร่อยมาก บรรยากาศดีๆจากภูทับเบิกครับ โคตรดีบอกเลย ฟองเหลือง ตายแล้วอร่อยมาก โคตรได้จริงฮะนี่เต้าหู้เลยนะ เป็นฟองแล้ว ได้ไหมวะครู
เฮ้ย
โคตรเด็ดบอกเลยนะ ควันเลย รสชาติดีมากผักเดี๋ยวเรากินเสร็จก็เข้าเต็นท์แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปดูทะเลหมอกกันในตอนเช้านะฮะเดี๋ยวจะตื่นให้ทันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะแอดเฟซกันไว้นะครับเหมือนได้ทำงานร่วมกันเนาะ นี่ช่างโมไซค์นะครับ <laughs> กับรถยนต์นะครับ นะฮะเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนเท่านี้ครับ